大事なこと君に教わったんだ。大切なもののために強くなれるよ。目つぶんないでちゃんとこっち向いてるか。これが
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ DiceBux นาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซินครับผมจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน All Star Tower Defense Friend Friend อัปเดตอีกแล้วนะฮะยาฮู ในที่สุดก็อัปเดตกันแล้ว ก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ นี่ฮะเราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับ คลิปนี้น่าจะแยกเป็น สองคลิปนะทุกคนเอออัปเดตแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือนี่เลยคริสต์มาสกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็สู่ winter แล้วนะฮะเออฤดูหนาวกันแล้วนะครับธีมเมืองนะครับให้เป็นแนวฤดูหนาวเนาะแม่ใช้ได้เลยเกมเนี้ยนะครับถือว่าหล่อเท่มากเกมนี้เฟี้ยวจัดประหลัดบอก นี่ตรงนี้จะมีของคนของขวัญนะฮะน้ำตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะครับหล่อเท่จริงเลย ก่อนจะเริ่มกันแจกโค้ดใหม่กันก่อนทุกคนนะโค้ดนี้เลยนี่นะฮะโค้ดนี้จะได้สามร้อย gem นะครับ ไอ ดี นี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเอออย่าลืมเอาไปใส่กันนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะครับนะเป็น Trial สามนะครับอือหือตอนนี้พวกผมยังไม่ผ่านกันเลยนะทุกคนบอกได้เลยว่ายากพอสมควรนี่มีซานต้ามานอนอยู่ในปากไอ้ งูเหลือมตัวนี้ด้วย <laughs> ไม่ใช่มังกรแล้วตัวเนี้ยงูเหลือมนะฮะแม่งใส่หมวกคริสต์มาสด้วย นี่ Trial หนึ่งนะครับเลเวลยี่สิบห้าไปตีท่านบิลนะครับ Trial สองเนี่ยเราไปตีนะฮะคิระนะครับยูชิคังเงะเนาะจากเรื่องโจโจ้ต่อไปนะฮะนี่เลยนะครับ Trial สามนะทุกคนเลเวลสี่สิบห้าขึ้นไปนะครับจะเป็นการไปตีนะฮะโดฟามิงโกนั่นเองนะครับนี่เลยจากเรื่อง One Piece นะครับนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสลับกันรีวิวนะครับเจ้า Trial สามนะทุกคนคลิปนี้เราไปอย่างอื่นก่อนนะครับและก็แน่นอนจะมี story mode ใหม่ด้วยนะครับเป็นอนิเมะจากเรื่องเจ็ดบาปนั่นเองทุกคนว้าฮ่า แน่นอนนะครับผมไปลงมาแล้วนะครับเออเนี่ยเนี่ยเรื่องเจ็ดบาปนะครับมาดูกันนะนี่นะฮะ นี่นะว่าจริงผมไม่ค่อยได้ดูเจ็ดบาปนะครับก็เลยอาจจะไม่รู้เรื่องตัวละครนะครับ นี่ด่านแรกสู้กับน้องผู้หญิงคนนี้ด่านที่สองสู้กับคนนี้ฮะนี่มีตาแบบเจ็ดบาปด้วย ด่านที่สามสู้กับไอ้ตัวนี้นะฮะด่านที่สี่สู้กับไอ้หน้าหล่อและด่านที่ห้าก็ไอ้ตัวนี้และด่านที่หกสู้กับเมลิโอดัสนะครับรู้จักอยู่ตัวเดียว <laughs> ตัวอื่นไม่รู้จักเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด่านมันเจ๋งขนาดไหนนะทุกคนนะโอเคโอเคมานะครับนี่คือด่านใหม่นั่นเองนะฮะที่ set up ในอนิเมะเรื่องเจ็ดบาปนะฮะว้าวบอกตามตรงนะครับว่าเจ็ดบาปเนี่ยผมดูแค่ซีซั่นแรกกูดูจบปะวะกูจำไม่ได้เหมือนกัน จำไม่ได้เหมือนกันว่ากูโดนจบหรือเปล่าแล้วทุกคนนะโอเคศัตรูจะออกมาทางนี้นะผมจะเป็นสายวางโบลี่เหมือนเดิมเลยนะนะจัดไปไฟกระพริบเฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้ว่าศัตรูในเจ็ดบาปเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นตัวอะไรไงมันจะเป็นตัวอย่างงี้เหรอทำไมหน้าตามันดูทุเรศจังวะเนี่ย <laughs> ปากลิ้นไม่ออกมาเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยปีศาจออกมาแล้วนี่ตายไปเลยเจ้าปีศาจนางโงน นี่โดนโบลี่กูไป นะฮะอันนี้เป็นด่านแรกนะครับที่เรามาเล่นกันนะครับนะไปเลยนะฮะตอนนี้ก็โดนตรงนี้ก็จะโดนอ่านี่เลยนะสื่อของเราเผานะฮะเผาเผาแล้วเผาอีกเผาแล้วเผาอีกมามามาอุ้ยตัวใหม่อีกแล้วทุกคนปีศาจอะไรอีกแล้วเนี่ยมีสี่เขา <laughs> แต่ละตัวกุลเพียมากๆเลยนะโอเคอัปเกรดนะฮะโบลี่ของผมนะโบลี่ผมเวลตันเมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นบอกเลยนะสบายสไตล์ทิวลิตดูผมทำ damage ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าร้อยหกสิบสี่แล้วเมืองตรงนี้ก็คล้ายๆเมืองของ Attack on Titan เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะอุ้ยนะฮะนี่บ้องอะไรเออไม่ใช่นะฮะคืออะไรวะเนี่ยป่องไฟ <laughs> ทำไมมันงออะไรอย่างงี้วะเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะเรามากับมหาเทพนะครับตอนนี้เข้าปาไปเลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน <laughs> ครั้งที่แล้วเราอัดเนี่ยยังไม่เลเวลร้อยเลยใช่ไหมโอ้โหจัดประหลัดบอกฮะเล่นอย่างบ้าคลั่งจริงเฮ้ยเฮ้ยปีศาจตัวใหม่ออกมาแล้วทุกคนนกอีกา มึงนกอะไรอีกแล้ววะเนี่ย <laughs> นกสีฟ้าทวิตเตอร์หรือเปล่า เออ เออปีศาจกันนี้มัน set up อะไรกับนกกับปีศาจหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะเป็นแบบลูกครึ่งปีศาจลูกครึ่งนกเอี้ยงแน่เลยพวกเนี้ย ดูดิแต่ละตัวโอเคตอนนี้ wave ห้าทุกคนนะตอนนี้ปีศาจก็เริ่มออกมาเยอะแล้วผมต้องการเงินอีกแค่พันหนึ่งที่จะอัปเกรดนะให้พวกนี้ตายโหงให้หมดเลย ขอเงินพันหนึ่งเร็วนะและที่สำคัญนะทุกคนนะผมลืมบอกไปว่าผมแม่งเสือกไปขายนี่ฮะบูมา <laughs> กูไม่รู้คิดไงตอนนั้นกูน่าจะเมายากันยุงนะทุกคนกูไปขายเฉยเลยอะตัวโคลนออกมาแล้วนะฮะเรากลัวตัวโคลนที่สุดแล้วเนาะเออเล่นเกมเนี่ยนะครับตัวโคลนแม่ง นะฮะเพลียเห็นแล้วเพลียทุกที wave สิบสองแล้ว wave สิบสองแล้วตอนนี้กำลังแบบท้ายเกมแล้วทุกคนตอนนี้ตัวโคลนโอ้โหหลุดยับเลยนะไม่เป็นไรนะโอเคมีเอลวินในการ buff อยู่ช่วยได้เยอะเลย wave สิบสองเลยจ้าว้าวสบายมือสิดิบัวด่านแรกๆก็อย่างนี้แหละทุกคนอาจจะง่ายหน่อยนะครับโอเคขาดกันอีกนิดหน่อยเราจะได้พันแปดอีกรอบนึงโอเคเรียบร้อยตอนนี้โบลี่เราสามตัวแล้วบวกกับมีฮอกหนึ่งตัว ตัวโคนออกไปอีกแล้ว โอ้ละกุลเพียวตัวโคนมากเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้ wave สิบห้าฮะสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วท้ายเกมของแท้นะฮะตอนนี้ออกกันมาโอ้ละนัวเลยนะนะ โอเค บอสออกมาหรือยังเนี่ยบอสยังไม่ออกเลยทุกคนนี่ขนาดบอสยังไม่ออกนะเนี่ยอะไรมันจะขนาดนี้แล้วตัวโคลนอีกแล้วนะฮะกูเกลียดตัวโคลน What the fuck ตัวโคลนโอ้ตัวโคลนออกมาแล้วโอ้โหเลือดเป็นหมื่นเลือดมันเกือบสองหมื่นเลยอ่ะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เงยบ้าข้างจิบหายโอเคบอสออกมาแล้วทุกคนนี่คือบอสตัวแรก นะกูก็ไม่รู้ว่ามันคือใครเหมือนกัน แต่มันน่าจะเก่งน่าดูเลือดมันก็จะไหลเป็นสายน้ำรัวๆรัวๆเข้าไปและมันก็กำลังจะตายอีกแล้วนะนะ มึงใกล้ตายแล้วนี่หว่า อ้าวตายเลยโอ้โหโหดโหดจัดประหลัดบอกมากนะกูกำลังจะวางออลูไมโตเลยอู้ได้ไอ้นกขุนทองร้องฮู้อ๋อตกลงเป็นนกอะไรกันแน่วะเนี่ยอ่ะเป็นไงกันบ้างฮะด่านเฟี้ยวไหมนะครับถ้าเราเคลียร์ด่านนั้นได้นะครับเราจะได้เป็นที่ขี่ของคิงนั่นเองนะทุกคนนี่เลยกด L นี่นะฮะเป็นหมอนคิงนะครับ นี่จะเป็นการลอยตัวอย่างนี้ ยาฮูโคตรเท่นะฮะ เฟี้ยวจัดว้าวว้าวหล่อเท่จริงๆเลยนะครับนี่คือหมอนคิงนะฮะไปหาเล่นกันได้นะครับตัวที่เราจะรีวิววันนี้นะครับมีด้วยกันสี่ตัวหลักๆเลยนะครับก็ตัวแรกก็คือแอสตานั่นเองนะครับจากเรื่อง Black Clover นั่นเองนะฮะแอสตาเนาะเป็นตัวสามดาวนะทุกคนเนาะเออต่อไปฮะเมลิโอดัสนะครับตัวนี้เมลิโอดัสก็เป็นตัวสามดาวเช่นกันนะครับทำไม พระเอกทั้งสองตัวทำไมมันกากจังวะหรือว่าเมลิโอดัสมันต้องมีร่างอีโวแน่เลยทุกคนในอนาคตนะ และตัวต่อไปก็คือคิงนะครับคิงก็จะเป็นตัวสี่ดาวเนาะทุกคนเนาะเออและตัวต่อไปตัวสุดท้ายในวันนี้ก็คือโทนี่สตาร์ค <laughs> What the fuck โทนี่สตาร์คตัวนี้เป็นตัวห้าดาวที่เราจะรีวิวในวันนี้กันนะครับเออกูละงงนะครับผมไปหาข้อมูลมาอ๋อตัวนี้มันชื่อว่าโทมุระไอเซนนะฮะ เป็นตัวแบบในอะไรนะอะไรอังคาราอันดับที่หนึ่งอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะเออวันนี้มารีวิวสี่ตัวด้วยกันซึ่งผมคิดว่าไอแอสตาอะไรพวกนี้เนี่ยอนาคตเดี๋ยวจะมี อี โว แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเออมี อี โว แน่ๆแต่โทนี่สตาร์กเนี่ยผมว่าไม่มีนะครับน่าจะเรียกไอรอนแมนมานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรีวิวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเออลืมบอกไปว่าตัวที่เพิ่มมาใหม่อีกนะครับในตอนนี้ก็จะมีโดฟามิงโกนะครับที่ได้จากไทอัลสามนามินะครับระดับห้าดาวฟูจิโทระนะครับระดับห้าดาวประมาณนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสามตัวนั้นนะครับน่าจะเป็นธีมวันพีซใช่ไหมล่ะเออเราจะยกไปคลิปหน้าอะไรกันนะครับพวกนั้นจะเป็นตัวแบบระดับห้าดาวหมดเลยเนาะ เออแต่ครั้งนี้เราเอาตัวไก่ๆก่อนไปไปดูกันว่าตัวไก่ๆพวกนี้จะโหดขนาดไหนโอเคมาทุกคนมานะฮะวันนี้เรามาเล่นด่านทะเลทรายกันบ้างเนาะจริงๆเรารีวิวแต่แบบไปตบฟิตทรงฟิตเซอร์อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> โอเคมาอย่างแรกเราจะโทนี่กระตากก่อนเลยละกันกูจะวางไอรอนแมนก่อน <laughs> แม่งสรรหาตั้งชื่อเนาะโทนี่กระตากเดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะเก่งขนาดไหนวะตัวเนี้ยเฮ้ยโอ้แต่มันเท่มากเลยพาปืนด้วยทุกคนเฮ้ยในบีดมีตัวพาปืนด้วยเหรอวะนึกว่ามันใช้แค่แค่ดาบอะไรเงี้ยจริงไหมนะฮะโอ้ damage เริ่มต้นที่หกสิบสองนะครับอันนี้เลเวลแปดสิบเนาะ cooldown ห้านะครับแล้วก็วงกว้างอยู่ที่ยี่สิบมาถึงก็เป็น เอ โอ อี เลยนะครับถือว่าเท่มากนี่เลยอุ้ย อุ้ยเจ็ดเคอุ้ยหล่อเท่มาก เฮ้ยมึงเท่เกินไปละ โอเควางตัวนี้ไปแม่งก็เก่งแล้วทุกคนคือไม่ต้องทำมาหาหาแดกอะไรอีกแล้วนะครับตัวเนี้ย นะฮะ โอเคต่อไปผมจะวางแอสตาไว้ด้านหน้าแล้วกันนะครับนี่แอสตาจะพากีมัวด้วยนะฮะโอ้โหโคตรเท่นะตอนตัวนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ damage เริ่มต้นที่ห้าสิบห้านะครับ cooldown เจ็ดนะครับวงกว้างที่สิบเจ็ดนะครับเป็น เอ โอ อี เหมือนกันเฮ้ยทำไมตัวในรอบนี้เป็น เอ โอ อี เยอะจังเลยนะมาดูที่แอสตาทำอะไรอ่ะ โอเคอู้ชักดาบออกมาแล้วก็อู้พุ่ง โอ้แอนิเมชันมึงกว่าจะเริ่มเนาะ แม่งกว่าจะชักดาบชักไลกว่าจะเสร็จ โคตรนานเลย นะโอเคมีตัวหลุดด้วยนะครับไม่เป็นไร นะเดี๋ยวเราไปเสริมแนวหลังต่อเราจะให้คิงนะครับโอคิงจะเป็นตัวที่อยู่บนเนินนะทุกคนอุ้ยโคตรเท่ โอ้โหวาลาแลนปะเนี่ย เฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่เฮ้ยตัวนี้โคตรเท่เลย ต่อไปเราเหลือเมลิโอดัสนะครับเป็นตัวที่ถูกที่สุดสามร้อยเจ็ดสิบห้าเอง โอเควางเมลิโอดัสไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนี่นะฮะพาดาบหักด้วยอุ้ย อุ้ยโคตรเท่เลยนะฮะเป็นการพุ่งไปเฉือดนะป๊าบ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 นะครับโอเคตอนนี้เราวางครบกันสี่ตัวที่เราจะรีวิวแล้วนะครับ เออแล้วกูจะอัพตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยอัพแนวหน้าก่อนละกันนะอัพแนวหน้าก่อนละกันนี่เลยอัพไปเลยนะครับตอนนี้ผมอัพแอสตาไปนะฮะตอนนี้ damage หกสิบห้าเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงงั้นอัพเมโลดัสต่อป้าบเข้าไป เออมึงกากจริงว่ะเมโลดัสเนี่ย โคตรกากเลย damage สามสิบสามเองเป็น เอ โอ อี หมดเลยว่ะทุกคนเนี่ยสามตัวที่ยืนพื้นเนี่ยมัน combo กันได้ว่ะไอ้สองตัวเนี่ยนะครับ skill มันก็คล้ายๆกันเว้ย นะในการออกไปฟันแล้วก็จุ๊บจุ๊บจ๊บจ๊บนะต่อไปเราอัพโทนี่กระตักเราหน่อยเด้นี่อัพโทนี่กระตักเรานะ damage ร้อยกว่าแล้วนี่นะฮะอัพไปเลยนะครับตอนนี้ขั้นสามแล้วนะครับ damage สองร้อยแล้วนะครับใช้เงินอัพไม่ค่อยเยอะนะสำหรับโทนี่กระตักของเรานะครับ เป็นผู้ใช้แบบพลังสุดโหดอัพต่อไปนะฮะอือหือนะครับไม่มี skill เปลี่ยนเลยเหรอฮะสำหรับไอ้เจ้าโทนี่กระตักเนี่ยนะครับ เอออัพมาจะตันอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ใช้เงินแบบเจ็ดร้อยห้าสิบตลอดเวลาเลยทุกคน เนี่ยโอ้วงกว้างมากเลย วงโคตรกว้างเลยต่อไปน่าจะขั้นสุดท้ายโทนี่กระตาของเราแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า skill ของเขาเป็นยังไงนะ ปั๊บเข้าไปนะฮะโอเคตอนนี้ตันและ damage อยู่ที่พันหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยโหดมากเลยเนี่ย damage แม่งดอกละพันดอกละพันน่ะยิ่งตู้มโอเค skill ก็เหมือนเดิมแต่ว่า ตัวของมันจะมีออร่าด้วยทุกคนดูโอ้ออร่ามันโคตรเท่เลยต่อไปเราจะไปอัพพวกด้านหน้าบ้างนะโอเคต่อไปแอสตาขั้นสองนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอัพไปเลยโอเค max เรียบร้อยแล้วฮะเป็น เอ โอ อี นะครับเต็มรูปแบบแล้วนะครับมีความเปลี่ยนแปลงไหม ไม่น่ามีฮะถ้ายังเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โอเค damage นะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับนะ cooldown เจ็ดวงกว้างอยู่ที่ยี่สิบนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของหน้าตา skill ไม่มีนะ ต่อไปมาเรียวดัตฮะ ต่อเลยนะครับ damage สี่สิบหกฮะ เดี๋ยวมาวัดกันที่ไอ้สองตัวนี้มึงเลเวลหนึ่งเท่ากันใครจะโหดกว่ากัน น่าจะสามดาวทั้งคู่ใช่ไหมแต่ว่ามาริโอดัตนะจะใช้เงินถูกกว่านิดหนึ่งนะครับในการอัพเนาะส่วนคิงเนี่ยกูไม่ได้อัพเลยทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายละกันคิงโอเคเราใกล้จะได้มาริโอดัตนะครับมาแล้วนะฮะมาขั้นสุดท้ายแล้ว มีเปลี่ยนแปลงไหม มีไหมนะเป็นการพุ่งไปแบบมีควันส่งท้ายหรือเปล่า เหมือนเดิมเลยชิบหาย เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างเลยสองตัวนี้นะครับนะแค่เพิ่ม damage ขึ้นมา สรุปแล้วแอสตาแม่งโกงกว่านะทุกคนนะเออแอสตาโกงกว่าเยอะเลยต่อไปอัพคิงกันดีกว่าอัพคิงกันดีกว่านี่เลยนี่อัพยาวๆ damage หกสิบเจ็ดแล้วนะฮะ cooldown สองนะครับนะวงกว้างสามสิบเจ็ดก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยโทนี่กระตากแม่งโกงสุดแล้วทุกคนโอเคนะอัพ max แล้วสลับอ่าคิงของเรานะครับ damage อยู่ที่ร้อยสองนะ อ่าความแตกต่างของ skill ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะ cooldown สองวิเนี่ยถือว่าเร็วมากๆเลยนะ เออผมว่าอัพไปน่าจะโกงมากๆเหมือนกันนะครับวงกว้างที่สี่สิบหกนะครับนี่แหละฮะคือสี่ตัวนะครับนะทั้งสี่ตัวนี้ที่ใช้ได้หลักๆเลยก็คือ นี่แหละฮะโทนี่กระตากนะครับส่วนตัวอื่นนั้น อ่าแบบว่าเฉยๆมากๆเลยสำหรับผมนะโคตรเฉยๆเลยถ้าเทียบแล้วผมว่าโทนี่กระตากเนี่ยได้ได้กับลูฟี่แบบเกียร์สี่เลยนะเออหลายคนคิดเห็นยังไงก็บอกกันด้วยแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนนะ โอเคทุกคนบอสออกมาแล้วบอสออกมาแล้วมาดูกันบอสจะตายในกี่เท่าไหร่นะฮะ โดนแต่ละทีแม่งโหดเจ็บดูดิดูดินะฮะโอ้โหไหลเป็นสายน้ำตายนะครับโอเค อ่ะสำหรับคลิปตัวนี้ฝากเพียงเท่านี้ฮะเจอกันต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะครับนะสำหรับการรีวิวตัวในทีมวันพีซครับผมเจอกันไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป